ในวันหนึ่ง เจ้าหมีรู้สึกเหม็นปากตัวเองเลยไปถามสัตว์ป่าในป่าว่าปากข้าเหม็นไหม หวัดดีเจ้าหมาป่า ปากข้าเหม็นหรือเปล่า
เออ มันเหม็นมากๆเลยแหละนะ
ตายซะ กล้าดียังไงมาว่าปากข้าเหม็น ทันใดนั้นเจ้าหมีก็ฆ่าเจ้าหมาป่า ต่อจากนั้นเจ้าหมีก็ไปถามเจ้าห่านต่อ เจ้าห่าน ปากข้าเหม็นไหม เจ้าห่านกลัวมากจึงพูดโกหกไปว่า
ปากท่านมันหอมมากเลย
หมีรู้ว่าเจ้าห่านโกหกเลยฆ่าเจ้าห่าน เจ้าหมีจึงเดินมาถามเจ้ากระต่ายต่อ เจ้ากระต่าย ปากของข้าเนี่ยมันเหม็นหรือเปล่า
วันนี้ข้าเป็นหวัดไม่ค่อยสบาย ไม่ได้กินอะไรหรอกนะ
เมื่อได้รับคำตอบจากเจ้ากระต่ายแล้ว เจ้าหมีจึงเดินกลับถ้ำ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนที่มีสติปัญญาย่อมเอาตัวรอดได้เสมอ